สวัสดีครับ มาพบกับการแข่งขันหมากฮอสออนไลน์กับแอปหมากฮอสขั้นเทพนะครับ กับแอปหมากฮอสขั้นเทพ นะครับ ใครสนใจก็ไปดาวน์โหลดมาเล่นได้นะครับ วิดีโอชุดนี้จะเผยแพร่ทางช่อง YouTube ช่อง คัมภีร์หมากฮอสนะครับ ส่วนอีกชุดหนึ่งที่เป็น YouTube เหมือนกันก็คือช่องเกมนะครับ ก็ จัดทำเป็นวิดีโอชุดแนวทางการเดินของแต้ม 5 แต้มนะครับ หากใครสนใจก็ไปติดตามชมได้ที่ช่องเกมเนาะนะครับ ส่วนตัวนี้เดี๋ยวเป็นชุดอะไรเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง อันนี้เป็น สูงขวา คนนี้เดินดีนะนี่ ต่อไหมเอ่ย1 มา 5ขึ้นไปครับ ไปครับ ต่อ2 2แลก2ใครจะช้าใครจะเร็วทีนี้ ใครจะช้าใครจะเร็ว เอาละครับต่างฝ่ายต่างดิ่งมาเข้าฮอตแล้ว ขึ้นไป มานี่ เข้าฮอตไม่ได้นะครับ เข้าฮอตไม่ได้ทั้งสองตัวนะครับเข้าฮอตไม่ได้ พอเข้าไม่ได้เราก็บังคับเข้า ถ้าเข้าไม่ได้เราก็บังคับเข้า เข้าหมายเลข32เราก็ดึงฮอตมาที่31แล้วก็ฆ่าฮอตนะครับ ถ้าเข้านี่เราก็ฆ่าฮอต แบบนี้ก็ชนะแล้วนะครับ อย่านะ นึกว่าจะปล่อยเวลาหมด มาครับ กระดานที่2ขึ้นไป เป็นปุ้มดีกว่าเนาะ ชุดนี้เป็นชุดปุ้มดีกว่า เพราะผมก็เริ่มจะถนัดเดินปุ้มแล้วนะครับ ปุ้มเนี่ยมันได้ความเหนียวแน่นนะครับ ฐานดีเดินปุ้มเนี่ย ไปครับ แทรกไป อันนี้เป็นนี้ปุ้มหลังนะไม่ใช่ปุ้มก่อนนะครับ ปุ้มหลัง ต่อไป กินมาทางนี้ ขึ้นไป ไปนี่เตรียมต่อเข้าฮอต เขาหลบเราต่อเข้าฮอต ลงไป ลงไปน่าจะเสมอนะครับแต้มนี้ มาครับ ไล่จับกินก่อน จับนี่ ขึ้นไป ถอยไปนู่น ไปครับ เอาละดักหน้าเรา ดักหน้าเรา มานี่ เราก็ขอดักหน้าบ้าง ถอยไปนู่น ลงไป ถอยมานี่ มานี่ครับ เอาละทีนี้เขาเดินไม่ได้นะครับ ถ้าเดิน32มา28ก็โดนเราดักกิน2ผิดเขาผิดตรงเดิน31ไป27นี่แหละครับผิดเลยครับงานนี้ มาครับมาพบกับคู่ที่2นะครับคู่นี้ อ้าวเดินแปลกแล้ว มาปุ๊บก็แปลกมาเลย5แต้ม เอาไงดีพี่โอ้ เป็นรูปนี้เฉยเลย สูงขวา เมื่อกี้น่าจะดันขึ้นปุ้มก็จบเนาะ6มา10ดีกว่าผมว่า ผมเดินไม่ค่อยดีนะครับแต้มนี้ จริงๆน่าจะเดิน6ไป10แล้วก็ดันขึ้นเป็นยิบปุ้มหลัง คิดผิดนะครับ ผิดนิดนึง มาดูกันว่าจะออกลงเอยยังไง คนนี้เดินสี่พญานะครับสี่พญาก่อน แถมเป็นกองโจรสี่พญาซะด้วย ต้องปิดนะครับไม่ปิดไม่ได้ เตรียมไปแทรกกินฟรี เขาอาจจะแทรกก่อน23 18ไหมโอ้หนักจริงๆด้วย ดักกิน2 19 16ไหมยอมเสีย2แลก1เพราะไม่งั้นคุณจะเสียอ้าวเขามาทางนี้นะครับ <laughs> คิดผิดเขามาทางนี้ กิน15ไหม กิน15ก่อน งั้นเราก็ดักนี่ เลย เขากินมา23แน่ๆเพื่อไม่ให้เสีย2ลงไปเข้าฮอต ไปครับไปนี่ไปเข้าฮอตได้อยู่แล้วงานนี้ ต่อไป2สบ22 26 14 18คือไหมไปครับ ต่อ2เลย3ต่อ2นะครับ เรามีเยอะกว่า <coughs> ขึ้นไป ไป เราเยอะกว่านะครับ ได้เปรียบยอมแพ้ไปแล้วนะครับ ไป จะตัดหน้าเอาขึ้นให้ตัดเลยไม่ต้องกลัว ไม่ยอมตัด เอาที่สบายใจ เราเป็นปุ้ม เราเป็นปุ้ม น่าจะเจอดาวกระจายหรือเปล่าแต้มนี้ อาจจะเป็นดาวกระจาย10 15นี่เป็นดาวกระจายนะครับ นั่นเลย10 15เข้าดาวกระจาย ขึ้นมาก็ต่อไป <coughs> ขึ้นทรงนี้ ไปนี่1มา5ไหมหรือจะเดิน6มา10เบียดเอา1มา5 1มา5ไปนี่เตรียมไปต่อ2 <coughs> เตรียมไปต่อ2ไปครับ ถ้าหนีนี่โดน2 14 10 14ไป10ถ้าก็เดิน11 16นะ ถ้าไม่งั้นก็ต้องต่อนั่นแหละครับไม่งั้นก็ต้องต่อถ้าอุดยิ่งเสียเปรียบ ขึ้นไป ต่อ16 19แน่ๆน่าจะ <coughs> ไม่ต่อ งั้นเราก็ดัก ถ้าเขาเดิน6มา9เราจะเดิน23 19นะครับให้กินฟรีมาก่อนแล้วเราก็ดักต่อ2ตัวนี้จะดีกว่าสวยกว่านะครับ นี่เราดักต่อ2นี่เลยจบเลยครับ เรียบร้อยนะครับ เดินไม่ได้ทักตัว <coughs> มาดูคู่ที่3นะครับกระดานที่1ของคู่ที่3ชุดนี้จะเป็นแนวทางปุ้มนะครับแนวทางอีปุ้ม เผยแพร่ในช่องคัมภีร์หมากฮอสใน YouTube นะครับ หากใครสนใจก็ ติดตามชมและกดติดตามกดไลค์กดแชร์ได้แต่ถ้าใครสนใจแนวทางชุด5แต้มก็ไปติดตามที่ ช่อง YouTube อีกช่องหนึ่งของผมก็คือช่องเกมนะครับ แนวทาง5แต้มจะอยู่ฝั่งนู้นนะครับ ขึ้นไป มีทั้งปุ้มหน้าปุ้มหลังนะครับงานนี้ ถ้าเดิน3 2 27นี่โดน3นะ19 23 10 15ทันทีนะครับ แต่เขาไม่เดินก็ไม่โดน <laughs> ถ้าไม่เดินก็ไม่โดน ถ้าเดิน30 25ก็โดน3นะครับ30 25ปุ๊บเราเดิน19 24 10 15โดน นะครับถ้าไม่เดินก็ไม่โดน ขึ้นไป เอาละครับตอนนี้ ไปเข้ากินฟรีหมายเลข17เขาต้องต่อแล้วงานนี้นะครับไม่ต่อไม่ดีนะครับถ้าไม่ต่อไม่ดีสำหรับเขาเลย ไปครับ เตรียมกินฟรีหมายเลข14ต้องเดิน3 2 27แล้วแหละงานนี้เตรียมมาคุ้มกันหมายเลข18พอเขามาอุดปุ๊บผมก็เดินเลยไปอีกนิดนึงหมายเลข17เลยนะครับผมก็ได้กินฟรีแล้ว เขาไม่มาอุดซะด้วยนะครับ เขาขอสวนสวนก็สวนมาครับ สวนเราก็ได้กินคืนอยู่แล้ว ไม่มีอะไรต้องเสีย งานนี้ไม่มีอะไรต้องเสีย เข้ากิน1ให้กินฟรีก็กิน เดินเลยมานี่นิดนึง ขึ้นไป จะไปฆ่าฮอตนะครับ มานี่ก็ ให้กินนี่ กิน ต้องคิดเลยมากยังไงก็ต้องกิน ถึงคิดได้ยังไงก็ต้องกินอยู่ดี นี่นะครับสวยงาม เรียบร้อยครับ นะครับมาดูกระดานที่กระดานสุดท้ายนะครับของวิดีโอชุดนี้ เราเป็นแนวทางปุ้มนะครับชุดนี้ ปุ้มเจอกองโจรเสร็จแล้ว ขึ้นไป เจอกองโจรเดินหลัง ไปครับ ไปครับ เจอกองโจร5แต้ม สูตรคลาสสิกซะด้วยนะครับสูตรคลาสสิกเลย ตัดข้างด้วย5แต้มตัดข้าง ตัดอีกไหม1มา5ไหม หรือจะเดินหนีเฉยๆ14 17อ้าวตัดด้วยครับ ตัด1มา5ด้วย ไปนี่ดีกว่า24 19ดีกว่า ลงมานี่ ไปนี่ โดน2ไหม <laughs> สงสัยจะโดนสอยงานนี้11 15แน่ๆเลย ถ้าเขาไม่พังตัวนี้จะไม่ค่อยดีสำหรับเขานะ ถ้าเป็นผมผมก็ต้องพังครับ พังเกมคู่แข่งให้ได้ ทางไหนดี เป็นผมผมก็ต้องพัง ขึ้นไปนี่ มานี่ครับ เกมดูไม่ดีนะ คือถ้าเราเดินหน้าขึ้นไปเร็วเนี่ยยิ่งแพ้เร็วนะครับ นะครับเบียดอาศัยเบียดก่อน อาศัยลูกเบียด ใส่ลูกเบียด15 18ใส่ลูกเบียด เกมผมดูไม่ดีนะครับเหมือนจะแพ้ซะด้วย อย่าเอานะครับถ้าเดินแล้วแพ้ก็ไม่ต้องเอาไปเป็นแนวทางนะครับ อย่าเอาไปเป็นแนวทาง ไม่ต้องไปเดินตามพูดง่ายๆ โอเค ไปครับ เข้ามาเข้าฮอต2ตัวเลยทีนี้ เราจะทันไหมเอ่ย แต่เรามี กองกำลังเยอะกว่า เหลืออยู่4เขาเหลืออยู่3แต่เขาฮอต2เร็วกว่านะครับ มันมีความได้เปรียบ เสียเปรียบแตกต่างกันนิดหน่อย เราก็ได้ฮอต2เหมือนกันแหละนะ จับนู่น ก็เข้าฮอตปกติครับ จับนี่ ขึ้นไป เอายังไงดี ฝั่งหงายเริ่มดูไม่ดีแล้วทีนี้เริ่ม โมเมนตัมเริ่มกลับมาทางเรานะครับพอเราเข้าฮอต2ได้ และเรามีตัวเล่นเยอะกว่านะครับก็เลย โมเมนตัมจะมาทางเราแล้วไปครับ มานี่ เตรียมดักค่าฮอต หลบมานี่ อุ้ย5 มา 9เลยดีกว่าฆ่าเลยนะครับ ฆ่าฮอตเฉยๆนี่แหละไม่มีอะไรนะครับ คือตัวเราเล่นตัวเล่นเราเยอะกว่าอยู่แล้ว ยิ่งตัดไปเรื่อยๆยิ่งได้เปรียบนะครับ เข้ามานี่ เตรียมฆ่าฮอตเฉยๆนะครับไม่ต้องมีอะไรมากสูตรนี้ ไล่ฆ่าฮอตไปเรื่อยๆ เอามานี่ ขึ้นไปทีนี้หน้าที่คือไปขึ้นไปเข้าฮอตให้ได้อีกตัวหนึ่งก็ได้เปรียบนะครับ ขึ้นไป ขึ้นไป ก็ฆ่าฮอตก็จบครับ เขาก็น่าจะออกทางยอมแพ้แหละนะครับเพราะว่าตัวเล่นมันเหลือน้อยกว่าอยู่แล้ว โอเคครับ